ทีนี้จริงๆรูปแบบในการประยุกต์ใช้เทคนิคในการเก็บกลับความร้อนเนี่ยมันก็มีไม่รู้จบหรอกครับ อย่างอันนี้มันก็จะเป็นบางแบบที่เขาเอามาให้ดูนะครับ อย่างแบบแรกที่เป็น self recuperative เป็นหัวเผาแบบ self recuperative burner เนี่ย ก็อย่างที่เราเห็นตอน ก่อนหน้านี้มันก็เป็นแบบเหมือนเป็นถ้ามองแบบ พุ่งเข้าไปเนี่ยนะ เราก็อาจจะเห็นเป็นท่อแบบสองปลอกใช่ไหม ตัว อากาศป้อนอาจจะวิ่งเข้าข้างใน แล้วก็ไอตัวของไหล ไอตัวไอเสียอาจจะวิ่งที่ปลอกข้างนอกเนี่ยนะครับ วิ่งสวนกัน แต่ว่า ถ้าเขาจะออกแบบให้พื้นที่สัมผัส พื้นที่แลกเปลี่ยนความร้อนมันมากขึ้นนะ เขาก็ ใช้วิธี ไม่ได้ออกแบบให้เป็นท่อเป็นปลอกกลมๆซ้อนใช้จุดศูนย์กลางร่วมกัน แบบซื่อๆครับ นี่ เขาออกแบบให้มันเป็นนี่ครับ เป็นเหมือนเหมือน plate อะนะครับ เหมือน plate แต่ว่าเป็น plate ในแนว ในแนวรัศมีอะไม่ใช่เป็น plate แบบในแนวตั้งๆ เหมือนไอตัว plate ที่ heat exchanger อะ แต่อันนี้เป็น plate แบบ plate แบบเป็นแหมเป็นรัศมีเป็นเหมือนกลีบดอกไม้เหมือนนะนะครับ ก็คราวนี้ ไอตัว อากาศป้อนที่วิ่งผ่านนะครับ กับตัวไอเสียที่วิ่งสวนกันนะ มันก็จะมีพื้นที่ผิวสัมผัสที่มัน มากขึ้นแบบมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็จะทำให้ เอ่อ จะทำให้การแลกเปลี่ยนความร้อนมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลองดูเส้นทางนะครับ อันนี้ถ้ามองด้านข้างเนี่ยดูดิ อากาศป้อนเข้าใช่ไหมก็วิ่งไปนะครับ เลาะขอบปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวกลับ แล้วก็เลี้ยวกลับนะครับ เนี่ย มันก็มีจังหวะในการสัมผัสกับก๊าซร้อนสองจังหวะไปแล้ว ส่วนก๊าซร้อนก็เนี่ยครับ วิ่ง วิ่งอยู่ในกลีบดอกไม้เนี่ยครับ ที่เป็นแนวรัศมีเนี่ยวิ่งเป็นแฉกๆ วิ่งอยู่ในแฉกครับ แล้วก็วิ่งออกไปนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้พื้นที่ผิวสัมผัสมันมากขึ้นเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบเขาเรียกอะไรนะ radial เนี่ยเป็น radial นะครับ radial plate recuperative burner นะครับ อ่าแล้วก็ มีแบบไหนอีกแบบ regenerative อันนี้เราก็พูดไปเยอะแล้วนะครับ ก็มีไอตัวเซรามิกที่เป็นวัสดุสะสมความร้อนนะครับ แล้วก็คอยสลับฝั่งกันนะครับ สลับฝั่งกันเป็นหัวเผา สลับฝั่งกันเป็นตัว ระบายไอเสียเพื่อ regenerate ตัวตัวเซรามิกให้มันร้อนนะครับ สลับกันไป สลับทุก สามสิบ วิจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วินะครับ อันนี้ก็เป็นการออกแบบที่ฉลาดนะผมชอบนะอันนี้แล้วก็ไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่เป็น radial plate นี่ก็ดูฉลาดนะครับ plate ที่ heat exchanger ก็ดูฉลาดนะผมก็ชอบนะ เอ่อ อ่ะทีนี้ก็หมดแล้วแหละเนื้อหามันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับครั้งนี้ นี้ก็ลองไล่ดูว่ากรณีศึกษาอะไรที่คิดว่าน่าสนใจบ้างนะครับ อืม ดูซิว่าเราไม่เคยเจออะไรบ้างนะ recuperative ท่อสองชั้นอันนี้ก็คือปกติละ มี regenerator นะครับ regenerative นะ เอา เอาก๊าซติดไฟได้นะครับ จากกระบวนการผลิตนะ มาต้มน้ำนะครับ ก็คือ เอ่ออันนี้ผมนึกถึง นึกถึงโรงกลั่นน้ำมันนะไม่รู้คุณเคยผ่านไปบ้างเปล่าแถวระยองแถวอะไรเงี้ยนะครับ บาง บางกระบวนการน่ะ คุณเงยหน้าขึ้นไปมองตรง ปากปล่องไฟสูงๆข้างบนน่ะ มันจะมีเปลวไฟแบบ มันจะมีเปลวไฟเล็กๆอยู่อันหนึ่งอ่ะที่เขาที่เขาจุดเผาแก๊สทิ้งตลอดเวลา คือเขาเอาน้ำมันมากลั่นแยกส่วนใช่ไหมน้ำมันดิบมาปุ๊บกลั่นแยกส่วนมันก็จะไล่ไปครับ ตั้งแต่แบบยางมะตอยน้ำมันเตา แล้วขึ้นไปเป็นอะไรอะแนปทาเปล่าไม่รู้ไม่รู้น้ำมันเตากับแนปทาใครมาก่อนไม่รู้ ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปเป็นแบบดีเซลเบนซิน อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไอ้อันสูงสูงสุดอะ ไอ้อันเบาสูงสุดเนี่ยบางบางอย่างมันเก็บกลับมาไม่คุ้มอะเขาก็จะเผาทิ้งนะครับ ก๊าซบางอย่างที่ ที่เก็บกลับมาไม่ได้หรือไม่คุ้มที่จะเก็บกลับมาเพราะมันมันฟูจัดอะมันกระจายมากอะนะ เขาก็จะเผาทิ้ง ก็ก็เคยนั่งคิดอยู่ว่ามันก็เอ๊ะมันน่าจะเก็บความร้อนพวกนั้นกลับมาใช้ทำอะไรได้ไหมต้มน้ำทำไอน้ำ ปั่นไฟอะไรกลับมาได้ไหมแต่ว่า สุดท้ายมันก็ถ้าวิเคราะห์ในเชิงการเงินมันไม่คุ้มไงเขาก็เลยไม่ค่อยทำกันก็เผาทิ้งดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ในบางกระบวนการมันมีไอ้ก๊าซอะไรประเภทอย่างว่าเนี่ย แล้วเขาเก็บกลับมาใช้ได้นะครับ เนี่ยหรือว่าความร้อนทิ้งจากเครื่องยนต์ใช้แก๊สนะครับ gas engine ก็เอาความร้อนทิ้งกลับมาแล้วแต่นะครับอุ่นอากาศป้อนอุ่นเชื้อเพลิงอะไรว่าไปนะครับ กรณีที่ ห้านี้ก็ เอาความร้อนทิ้งนะครับจาก การระบายความร้อนแบบกระเบื้องมาใช้ที่ spray dry นะครับ spray dry นี่บางทีก็ทำ ทำผงทำอะไรเงี้ยนมผงนมอะไรเงี้ยนะครับก็เป็น spray dry เหมือนกันฉีดน้ำนมลงมาให้เป็นฝอยๆแล้วก็เอาความร้อนผ่านปุ๊บมันก็จะกลายเป็นนมที่เป็นผงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอัดเม็ดเป็นนมอัดเม็ดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ความร้อนบางส่วนก็ไม่ต้องเผาเชื้อเพลิงอย่างเดียวไงแล้วก็เก็บกับความร้อนจากกระบวนการอื่นๆกระบวนการข้างเคียงมาใช้ได้อย่างนี้นะครับ หรือว่าเราเอา นี่อากาศร้อนนะครับ วนกลับมาหมุนเวียนในเตาได้นี่ถ้าได้นะครับถ้าได้นะ ถ้าเกิดมันไม่ได้มีแบบ ถ้ามันยังมีออกซิเจนมากพอก็วนกลับมาใช้ได้นะครับเนี่ยหรือว่าเอาความร้อนทิ้งไว้อุ่นน้ำป้อนของหม้อน้ำนะครับ อันนี้ก็อันนี้ข้ามระบบมาเลยไปเก็บกับความร้อนที่ระบายที่คอมเพรสเซอร์นะครับมาอุ่นน้ำป้อนของหม้อไอน้ำอะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหมครับอ่ะหมดแล้ววันเนื้อหาวันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมหาเวลาอัดตัวระบบปรับอากาศกับ ระบบทำความเย็นให้ต่อไปนะครับ ระบบปรับอากาศนี่เนื้อหาจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามัน มันจะแต่ว่าเยอะก็จริงแต่ว่ามันก็จะเป็นพื้นของ ระบบทำความเย็นเนาะแล้วตอนระบบทำความเย็นก็จะไม่ไม่ช้าเท่าไหร่ละนะครับ โอเคสำหรับหัวข้อนี้ไว้เท่านี้ครับ